ทุกอย่างมันใกล้จะมาถึงตอนจบแล้ว มีหนึ่งคนรับสารภาพว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ และกำลังจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้ ทุกอย่างคือการจัดฉากของคนบนเรือเพื่อเอาตัวรอด แต่มาวันนี้ความจริงมันปรากฏแล้ว ถ้าทุกคนรีบรับสารภาพ โทษหนักจะกลายเป็นเบาได้นะเพราะศาลท่านใจดีเสมอ ถ้าตำรวจได้มือถือน้องแตงโมไปเก็บไว้แต่แรก เราคงไม่ได้รู้ความจริงอีกเลย แต่ถือว่ายังโชคดีอยู่บ้างทำให้เราได้มีหลักฐานพิสูจน์ต่อไป เราอยู่ในประเทศที่ต้องดิ้นรนหาหลักฐานและต้องพึ่งกันเอง ทั้งที่มีตำรวจและคนมีอำนาจที่จะช่วยแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยน่าสงสารจริงๆประเทศไทย ก็เพราะคนมีอำนาจดันไปเป็นเบี้ยล่างให้กับพวกที่มีอิทธิพลใช่หรือไม่ คดีนี้พิศวงจริงๆคนคนแรกที่เจอร่างน้องแตงโมน่าสงสัย แต่ตำรวจไม่สงสัยและแปลกมากที่รอดมาสามปี แถมคนเจอศพคนแรกก็ลากน้องแตงโมมาส่งให้ถึงที่ ถ้าคนปกติต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนให้มาที่จุดเจอศพไม่ใช่หรือ น้องแตงโมเขาเหมือนจะรู้ตัวเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง รออีกไม่นานหรอกนะแตงโมความจริงจะกระจ่างแล้ว ลุยเลย ดี เอส ไอ เราประชาชนเป็นกำลังใจให้ยังมีภาพในคลิปที่มีคนสองคนยืนอยู่หัวเรือ แล้วภาพมันเหมือนทะเลาะกันจากนั้นคนขับเรือ ว่ามือถือมาถ่ายไว้ได้สักพักเดียว ก็มีภาพผู้หญิงที่นั่งข้างหลังคนขับเรือเหมือนแย่งโทรศัพท์มาแล้วส่งต่อให้ผู้ชายที่ยืน อยู่ท้ายเรือรีบโยนสิ่งนั้นลงไปในแม่น้ำถ้าสิ่งนั้นเป็นโทรศัพท์จริง ก็น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญได้อยู่แม้จะถ่ายได้ในเวลาอันสั้นก็ตาม อยากให้ ดี เอส ไอ หาสิ่งนั้นให้เจอด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยของ ดี เอส ไอ ลุยเลย ประเทศไทยเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อมากมายเกี่ยวกับต้นกล้วยจอมปลวกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคให้ลาภ แต่น่าเสียดายที่สิ่งเดียวที่ดูเหมือนจะไร้อำนาจคือกฎหมาย ที่ควรใช้คุ้มครองประชาชนอย่างเสมอภาค แต่กลับอ่อนแอจนไม่อาจควบคุมอำนาจมืดที่ปกคลุมอยู่เหนือประเทศนี้ การเคลื่อนไหวบนเรือที่มีขนาดกว้างยาวไม่กี่วาเป็นไปไม่ได้เลย แม้ในช่วงแรกหลายคนจะเคยเชื่อว่าคดีนี้ไม่มีทางคลี่คลายได้ และบางครั้งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของคุณ อัจฉริยะที่ดูเหมือนจะไม่มีหลักฐานเพียงพอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานถึงสามปีความอดทน และความพยายามของเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขามีหลักฐานที่สามารถเปิดโปงความจริงของคดีนี้ได้จริงๆ เชื่อมาตลอดว่าคุณอัจฉริยะเป็นคนที่ทำเพื่อสังคม และวันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคือบุคคลที่กล้าหาญและเสียสละเพื่อความยุติธรรมของประเทศไทย นักการเมืองข้าราชการดาราไฮโซจะรอดหรือไม่ ขณะนี้สังคมไทยกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าจะมีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้าทำงานอย่างตรงไปตรงมา และใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการปกปิดคดีนี้มาโดยตลอด การสืบสวนในระยะสุดท้ายอาจนำไปสู่การเปิดโปงบุคคลที่มีอำนาจ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐาน หรือขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ก่อนหน้านี้หลายคนเคยตั้งคำถามว่า ถ้ามีหลักฐานจริงทำไมไม่เปิดเผยออกมา มาวันนี้ทุกอย่างเริ่มกระจ่างขึ้น เมื่อหลักฐานต่างๆ ถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ และเริ่มมัดตัวผู้เกี่ยวข้องได้อย่างชัดเจน ซึ่งนำไปสู่การออกหมายจับในเร็วๆนี้ คำถามที่ตามมาคือจะมีใครพยายามตัดตอนผู้ต้องหาเพื่อปกป้องตนเองหรือไม่ คดีนี้จะถูกดึงให้ยืดเยื้ออีกหรือเปล่า หรือในที่สุดความยุติธรรมจะได้รับชัยชนะเสียที แม้ว่า การต่อสู้ในคดีนี้จะยากลำบากแต่คนไทย ทั่วประเทศต่างให้กำลังใจ แก่คุณอัจฉริยะและทีมงาน ดี เอส ไอ ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อนำความจริงมาสู่สังคม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคดีนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับกระบวนการยุติธรรมของไทย และนำไปสู่การกวาดล้างเจ้าหน้าที่ที่ไม่ซื่อสัตย์ออกไปจากระบบ แตงโมอาจเป็นดาราแต่เธอเป็นลูกของประชาชนธรรมดา ถ้าเธอเป็นลูกคนรวย หรือลูกนักการเมืองเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยความจริงที่เจ็บปวดของสังคมไทย เมื่อความจริงปรากฏคนที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโม และการปกปิดความจริงจะไม่มีทางหนีพ้นเงื้อมมือของกฎหมายได้ สังคมไทยกำลังจับตาดูว่ากระบวนการยุติธรรมจะทำงาน และคนที่เกี่ยวข้องจะได้รับโทษตามที่สมควรได้รับหรือเปล่า การต่อสู้ของคุณอัจฉริยะและทีมงานเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคมไทยเห็นว่า ความยุติธรรมต้องไม่เป็นเพียงแค่คำพูดแต่ต้องเป็นการกระทำที่แท้จริง ประชาชนต้องจับตาดูให้ดีและไม่ปล่อยให้ผู้มีอำนาจใช้เส้นสายเพื่อหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบ เมื่อกฎหมายไม่อาจคุมผู้มีอำนาจใครกันแน่ที่ควรเป็นผู้พิทักษ์ สถานการณ์ปัจจุบันแสดงให้เห็นว่ากฎหมายไทยกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ เมื่อกลุ่มพรรคผู้มีอำนาจกลับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือปกป้องตนเอง ขณะที่ประชาชนธรรมดากลับต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม หลายคดีในอดีตแสดงให้เห็นว่ามีอิทธิพลมืดเข้ามาขัดขวางการดำเนินคดี ทำให้ผู้กระทำผิดลอยนวลเช่นเดียวกับคดีของแตงโม ที่สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับประชาชนมาอย่างยาวนาน หลายปีที่ผ่านมาคดีของแตงโมเต็มไปด้วยข้อพิรุธและความไม่ชัดเจน แม้จะมีหลักฐานบางอย่างที่ชี้ชัดว่ามีเงื่อนงำแต่คดีกลับถูกลากยาว โดยไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับประชาชน เมื่อประชาชนไม่อาจพึ่งพากฎหมายได้พวกเขาจึงต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องด้วยตัวเอง ความยุติธรรมไม่ควรเป็นเรื่องของเงินตราหรืออำนาจ และคดีนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความถูกต้องจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากไม่มีแรงกดดันจากสังคม ในคดีอาชญากรรมใดๆตำรวจควรเป็นผู้ดำเนินการสอบสวน และนำความจริงมาเปิดเผย แต่ทำไมหลายคดีถึงดูเหมือนว่าตำรวจบางคนกลับเลือกปกป้องผู้มีอำนาจมากกว่าที่จะยืนเคียงข้างประชาชน ข้อมูลจากหลายฝ่ายระบุว่าเงินและอำนาจสามารถบิดเบือนความจริงได้ หากตำรวจยังคงทำหน้าที่เพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวกฎหมายไทย ก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไป แม้ว่าคดีนี้จะถูกขัดขวางมาโดย ตลอดแต่กลุ่มผู้ที่ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมยังคงเดินหน้าต่อไป หากปล่อยให้ผู้กระทำผิดลอยนวลนั่น อาจกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ ที่ทำให้กฎหมายไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไป คดีแตงโมจึงไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคลหนึ่งคน แต่มันเป็นบทพิสูจน์ว่ากฎหมายไทยจะสามารถนำความจริงมาสู่ประชาชนได้หรือไม่ ปัญหาหลักของกระบวนการยุติธรรมไทย คือการสอบสวนที่ไม่โปร่งใส และการใช้เส้นสายเพื่อปิดคดี หากประเทศไทยต้องการพัฒนาอย่างแท้จริง กระบวนการเหล่านี้ต้องถูกปรับปรุง การสืบสวนควรอยู่ภายใต้การตรวจสอบจากหลายฝ่าย และควรมีมาตรการที่เข้มงวดในการป้องกันการแทรกแซงจากอำนาจมืด แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าความจริงของคดีนี้เป็นอย่างไร แต่ประชาชนคาดหวังว่าความยุติธรรมจะไม่ถูกปิดกั้น หลายฝ่ายที่เข้ามาตรวจสอบคดีนี้ต่างเห็นพ้องกันว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นมากมาย ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับบุคคลในเหตุการณ์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงกระบวนการสอบสวนที่ล่าช้า ประชาชนทั่วประเทศยังคงจับตามองว่าคดีนี้จะจบลงเช่นไร จะมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติม หรือไม่หรือในที่สุดแล้วทุกอย่างจะเงียบหายไปเช่นเดียวกับคดีอื่นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับแตงโมไอไม่ควรถูกลืม และไม่ควรเป็นเพียงอีกหนึ่งกรณี ถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องปฏิรูประบบยุติธรรมอย่างจริงจัง หากเรายังคงปล่อยให้กฎหมายถูกใช้เป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ ประเทศนี้ก็จะไม่มีวันเดินหน้าไปสู่ความเป็นธรรมที่แท้จริง คดีแตงโมอาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายกรณีที่ถูกปกปิดแต่หากเราปล่อยให้มันเงียบหายไป อนาคตของประเทศไทยก็อาจไม่ต่างจากอดีตที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรม หากประชาชนยอมรับความอยุติธรรมคดีแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก สิ่งที่เราทำได้คือไม่ลืม และไม่หยุดจนกว่าความจริงคนไทยจะได้เห็น